สวัสดีครับ ภูมิจะมาอ่าน กอไก่ครับ กอไก่ขอไข่ ขอขวดคอควาย คอคนคอระฆังงองูจอจานหอชิงชอช้าง สอโซ่ชอเชอ ยอหญิงยอชฎาทอมันตักฐอฐานทบนโททอผู้เฒ่า นอเนนดอเด็ก ตอเต่าทอถุง ทอทหารทอธงนอหนูบอใบไม้ปอปลาผอผึ้งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวนสอสลาสอสีสอเสือหอหีบสอจุฬาออ่างขนมคุกตาโต